ตอนนี้เรากำลังทำบะหมี่เย็นกันแล้ว ทักทายเพื่อนๆหน่อย สวัสดีเพื่อนๆ พบกับรายการ
อิ๊กกี้เอลลี่
เย้ วันนี้เราทำบะหมี่เย็นกินหลังเลิกเรียน เส้นโซบะนะ ไม่ใช่บะหมี่นะ
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้นะ
ไหนเป็นแบบไหนครับ โชว์ให้เพื่อนดูหน่อย เป็นแบบนี้ เราเอาเส้นโซบะ ต้มน้ำ
แล้วก็ไปใส่
พอมันนิ่มแล้วเราก็เอามาใส่ใน
น้ำ
น้ำที่แช่น้ำแข็งแบบเย็นจัดแบบนี้เลยนะคะ
ไหนเย็นแบบไหนเนี่ย
เย็นแบบไหนวายใช้มือเลยเหรอ
เหรอ
<laughs> อ่าอ่าระวังระวังกระเด็นใส่หน้านะ
ตอนนี้มันเริ่มไม่ค่อยเย็นแล้วนะน้ำเนี่ย
อ่า เราตักเลย ตักใส่ถ้วยของตัวเองเลยค่ะ
เด็กๆตักเส้นเองสนุกเลย เมนูนี้อร่อยและทำง่ายมากเลยค่ะ ถึงขั้นตอนใส่น้ำซุปแล้วค่ะ ซุปโซบะเย็นสำเร็จรูปนะคะ ขวดแบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ
พอแล้วเอลลี่
พอพอพอ
ถึงเวลาชิมแล้ว
อ
อร่อยไหม
ร่อ
อร่อยจริงๆหรือเปล่า
เหมือนที่ร้านเลย
เหมือนที่ร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว แล้วเส้นเย็นด้วยใช่ไหม เราเคยทำแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เราไปแคมปิ้ง ไม่สำเร็จ
แต่
เพราะว่าเส้นร้อนเราไม่มีน้ำแข็ง
ร้อน
วันนี้เราอยู่บ้าน มีเครื่องทำน้ำแข็ง เราทำน้ำแข็งเยอะมาก
ชามแรกเราลืมทำไข่ดาวค่ะ เรามาเริ่มทำไข่ดาวด้วยไมโครเวฟกัน ตอกไข่ใส่ถ้วยและเอาเข้าไมโครเวฟ
แค่
สามสิบ วินาทีก็ได้ไข่ดาวแล้วค่ะ
ชามที่สองนี้มีไข่ด้วย แม่เวฟไข่ให้แล้ว
โอ้พี่ปล่อยส้มไว้ในนี้แล้วกินยังไงนะ
แล้วหนูจะกินยังไง <laughs> ส้ม นี่เทไข่ได้เลย
ไหนลองชิมกับ
ไข่ละเวฟออกมานะ ว้าว ชามที่สองมีไข่แล้ว
เย้
เย้ โอ้โห น่ากินจังเลยอะ
แล้วเส้นจะร้อนด้วยไหมเนี่ย
ไข่ร้อนนะลูก แต่เส้นจะเย็น ระวังไข่ร้อนด้วยนะคะ ร้อนไหมคะ ไม่ร้อน โอ้โห เยี่ยมไปเลย
ไม่มี
อื้อหือ
เส้นมันเย็น
อร่อยมากๆ
เจาะเจาะไข่
เจาะไข่แดงเลยเอลลี่ เจาะไข่แดงแล้ว
เด็กๆอร่อยกันใหญ่เลยค่ะ ถ้าน้องๆอยากให้เราทำเมนูอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ
ฝากเพื่อนๆค่ะลูก
ฝากเพื่อนๆกดไลค์
กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
ให้ช่องอีกี้เอลี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ที่ช่องอิ๊กกี้เอลลี่ด้วยนะคะ บ๊าย
บ๊ายบาย
อิกกี้เอลลี่